สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟู แฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปชมเขื่อนเราต้องมา ตรวจตรง จุดคัดกรองก่อนนะคะ ตรวจเสร็จแล้วเราถึงจะขึ้นไปข้างบนได้นะคะ
ม่วนได้ล่ะแต่ห่าง
ไปว่าทางไหนมาที่น่ะขึ้นไป
ข้างบนไปแหละ
ไปขี่บนรถของไหน
ขี่รถไปอะไร
ขี่รถไหน
ไป รถเฮานี่แหละ
พวกเราขี่ไปพวกเราก็ขึ้นไป
ไปสิ ไป มาถ่ายแล้วพอแล้วแม่นบ่เนี่ย
พอแล้ว
พอแล้วก็ไปข้างบน
ฉันไม่ได้ฉันมาไข่ มันหนาว
โอ้ยมันบ่มีเวลาดอกลูกเดี๋ยวมันสิกลับบ้านมืดมืดแม่ไปเฮ็ดงานแม่ไปโรงเรียนอีก
มันอยากเล่นน้ำว้ายไม่ได้นะมันไม่ตั้งตกตาโกนบ้านเขาอ่ะ
มื้อแม่สิไปโรงเรียนอีกนะ
เล่นได้อยู่แต่ว่า
ตอนนี้เราผ่านจุดคัดกรองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ขับรถขึ้นมา บนสันเขื่อนได้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะคะ จอดรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ นั่งรถของ เขื่อน ขึ้นไปบนสันเขื่อนเพื่อจะไปชมบรรยากาศนะคะ ค่ารถก็ผู้ใหญ่ 30 บาท เด็ก 20 บาทค่ะ รถจะมีให้เฉพาะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันธรรมดาไม่มีค่ะ แล้วก็จะมีคล้ายๆรถกอล์ฟอะค่ะ มี ราคา 250 ถึง 400 บาทค่ะ คันเล็ก 250 คันใหญ่ 400 บาทค่ะ แล้วเขาก็จะ มีเล่าเกี่ยวกับประวัติของเขื่อนด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ
หนุ่ยนครนายก วันนี้ถือว่าเราได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ เขื่อนของในหลวงรัชกาลที่ 9 เขื่อนขุนด่านปราการชล ที่นี่เป็นโครงการในพระราชดำริสมัยก่อนครับ ปีที่ในหลวงพระราชดำริเนี่ยคือปี 2536 ผมเนี่ยมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 40 เขื่อนยังไม่ได้ทำ เพราะว่าเราติดปัญหาพื้นที่ก่อสร้างครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นหมู่บ้านท่าด่านครับ ก็คือกรมชลเนี่ยต้องเข้าไปเวรคืน ไปคุย แต่ก็ต้องรอชาวบ้านเนี่ยเก็บของเคลื่อนย้ายออกครับ แต่ก็ถือว่าเร็วนะครับในการเคลื่อนย้ายเนี่ยทั้งหมดกี่ปีรู้ไหมครับช่วงนี้6 ปี เขื่อนเนี่ยสร้างจริงปีอะไรครับ ปี 2542 เสร็จเมื่อปี 47 ที่นี่เขื่อนเนี่ยสร้าง 5 ปี ตอนนี้ ตั้งแต่มีเขื่อนเนี่ยช่วยบรรเทาน้ำท่วมจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี และก็จังหวัดฉะเชิงเทรา น้ำที่เราปล่อยเนี่ยไหลไปสุดที่ไหนรู้ไหมครับ ปลายน้ำอยู่ที่เขื่อนบางปะกง อยู่ข้างๆกับวัดสมานกี่กิโลครับชาวบ้านได้ใช้ ที่เหลือไปไหนรู้ไหมครับผลักดันน้ำเค็ม เพื่อลดปัญหาดินเปรี้ยวตามโครงการพระราชดำริทั้งหมดครับ เรามาดูเขื่อนเนี่ยเราดูเป็นไหมครับ ด้านไหนหน้าเขื่อนด้านไหนหลังเขื่อน ฝั่งไหนหน้าเขื่อน ทำไมชี้คนละฝั่ง
ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
เอาอย่างนี้ใจเย็นๆตามทฤษฎีของในหลวงครับหน้าเขื่อนต้องเก็บน้ำ ฝั่งเนี้ยหน้าเขื่อน หลังเขื่อนระบายน้ำ ต้นน้ำเนี่ยอยู่หน้าเขื่อนก็ไปด้านใน ต้นน้ำที่นี่มาจากไหนครับเขาใหญ่น้ำตกเหวนรกที่ช้างตกตาย เขามีเรือนนำเที่ยวไปน้ำตกเหวนรกด้วย ไม่อันตรายใช่ครับเข้าไปด้านในครับ ไปกลับ2 ชั่วโมง ค่าเรือเนี่ยเขาเก็บคนละ200บรรยากาศเข้าไปเนี่ยเหมือนเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ครับ ถ้าใครชอบถ่ายรูปอ่ะคือน่าไป เขื่อนขุนด่านเนี่ยเป็นเขื่อนแรกของในหลวงครับ เป็นเขื่อนที่กรมชลประทานเนี่ยไม่เคยก่อสร้างครับ เพราะว่ามันเป็นเขื่อนอะไรรู้ครับ คอนกรีตบดอัดยาวที่สุดในโลก ลงกินเนสบุ๊กด้วยนะครับ ความยาวทั้งหมดกี่เมตรครับ 2,594 เมตร ความยาวทั้งหมดเกือบ3 กิโล ทุกคนดูความสูงครับยืนดูได้ครับ รู้ไหมว่าสูงเท่าไหร่เนี่ย93 เมตร นี่เท่ากับตึกกี่ชั้นครับ42 ชั้น เขื่อนมีโอกาสที่จะขยับตัวไหมครับไม่มีเลย เพราะว่าฐานมันกว้างครับฐานมันไม่ได้แคบ ฐานกว้างเท่าไหร่ครับ89 เมตร ด้านบนเนี่ย มีความกว้างแค่8 เมตร รูปร่างเป็นอย่างนี้ครับหน้าเขื่อนเป็นแนวตั้ง ยื่นออกเฉพาะด้านหลังเป็นค้ำยัน ฐานก็เลย89 เมตร ทำให้เก็บน้ำได้ดีครับ ตอนนี้ทุกคนถามว่าคอนกรีตบดอัดทำยังไง ในหลวงท่านเนี่ยเป็นคนบอกให้ทำครับ ติดต่อขอขยะมาทำ นี่เรื่องจริงนะครับไปขอขยะมาจากการไฟฟ้าที่ลำปางไฟฟ้าที่แม่เมาะก็คือขยะถ่านหิน ที่ไปขอมาเนี่ยก็คือผงขี้เถ้าถ่านหิน ผงถ่านลิกไนท์โดนน้ำแล้วมันแข็ง ท่านก็เลยให้ชลประทานเนี่ยผสมคอนกรีตบดอัด ทำให้ใส่ปูนน้อย งบประมาณก็เลยไม่แพง เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ มองตรงไปด้านหน้านิดนึงครับ เห็นภาพพระฉายาลักษณ์ไหมครับ นี่ครับ เป็นที่ทรงงานจริงของพ่อรัชกาลที่9สมัยก่อนครับ ตรงนี้เป็นที่ท่านให้พระราชดำรัสโครงการด้วยนะครับ นี่คือคำพูดของในหลวงสมัยก่อนครับ ท่านพูดอย่างนี้ครับ ลดน้ำยามท่วม เติมน้ำยามแล้ง แปลงดินยามเปรี้ยว ลดน้ำยามท่วม เติมน้ำยามแล้ง แปลงดินยามเปรี้ยว ตอนนี้ทุกคนอยากจะถามเจ้าหน้าที่ชลประทานว่าทำไมโครงการนี้ชลประทานไม่ทำเขื่อนดินเหมือนกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ที่เราไม่ทำเขื่อนดินเพราะอะไรครับดินในพื้นที่ดินไม่พอทำ ที่นี่ขาดดินเยอะ เขาดูจากอะไรเคยสังเกตไหมครับ ภูเขาที่อยู่ตรงกลางด้านในครับ เห็นร่องรอยภูเขาที่ชลประทานก็เจาะดูไหมครับ ส่วนใหญ่ภูเขาที่นี่พอเจาะลงไปอ่ะ เจอแต่หิน หินกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 80% ชลประทานก็เลยเลือกสร้างคอนกรีตทั้งหมด3 กิโลโดยไม่ต้องซื้อหินครับ ขยะก็ขอมา ทำให้งบก่อสร้างเนี่ยถูกมากครับ ใช้งบเท่าไหร่ครับก่อสร้างนะครับ 6,470 ล้าน งบเวนคืนเนี่ยต่างหากนะครับ ตรงนี้ที่ดินเป็นนส.3ครับ ประชาคมเนี่ยไร่ละเท่าไหร่ครับหาที่ทำกินเองนะครับราคานี้ไร่ละ 60,000 ก็คือให้แล้วจบกับสมัยนั้นครับ เวนคืนกี่ไร่ครับกว่าจะได้ทำ 3,800 ไร่ งบเวนคืนคิดเป็นเงินเลยนะครับ 4,000 กว่าล้าน แต่ถ้าเกิดเราเอางบทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน เบ็ดเสร็จแล้วเขื่อนขุนด่านใช้เงินเท่าไหร่ครับ 11,193 ล้านบาท 11,000 กว่าล้าน พูดได้เต็มปากเลยว่าราคาไม่แพงครับ แต่ถ้าเกิดไม่เอาขยะมาทำเลยนะครับ เราไปสร้างแบบเขื่อนภูมิพลเขื่อนเจ้าพระยาสมัยก่อน เขาเรียกว่าเขื่อนอะไรครับ คอนกรีตเสริมเหล็ก คือใช้คอนกรีตอย่างเดียว ถ้าเกิดเราทำเดี๋ยวนี้เลย ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวนี้ราคาคอนกรีตคิวเท่าไหร่เคยซื้อไหมครับ คิวละ 2,000 เขื่อนขุนด่านใช้กี่คิวครับดูดิครับ 5,740,000 คิวคูณเข้าไปครับ ถ้าทำในนี้เฉพาะค่าคอนกรีตเลยนะครับประมาณแสนล้านครับ นี่ประหยัดเกือบ10 เท่าเลยนะครับ นี่ก็คือเขื่อนของพ่อรัชกาลที่ 9 ครับสุดยอดครับ 11,000 กว่าล้านเอาขยะมาจากไฟฟ้าที่ลำปางครับ
นี่ออกขยะหมูออกค่ารถเนี่ย
ตอนนี้เหลือ 45% ถ้าอยากจะดูน้ำเต็มเขื่อนเนี่ยมันเต็มทุกปีเลยนะครับ ถ้าอยากจะดูน้ำเต็มให้มาต้นพฤศจิกา ยืนอยู่ด้านบนเนี่ยเอามือแตะน้ำได้เลยครับ น้ำเสมอขอบด้านบนเลยครับต้นพฤศจิกาทุกปีครับ
ไวแล้วจริงน่ะ เบิดแล้วเจ้าไปใส่
มาดูครับเดี๋ยวหาว่าเจ้าหน้าที่โกหกมาเจอผมมาครับผมได้เต็มจริงๆครับต้นพฤศจิกาเนี่ยเสมอขอบเลย เอามือแตะได้เลย ดูคราบน้ำดิครับเดี๋ยวหาว่าเจ้าหน้าที่โกหก เต็มทุกปี นี่เปิดน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะที่เปิดทุกวันแบบพุ่งๆที่เราเห็นด้านล่างเปิดตั้งแต่1 ธันวาคมตามน้ำเค็มทุกวัน ส่วนคนนครนายกมาถามว่าเปิดทำไมไม่เสียดายน้ำเลยครับเพราะเปิดปกติครับตามแผน ที่เปิดเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเป็นการแก้ดินเปรี้ยวของในหลวงเปิดแบบต่อเนื่อง แก้ยังไงรู้ไหมครับท่านให้ชลประทานเนี่ยเอาน้ำจืด ไปลดค่าความเค็มของน้ำทะเลให้เป็นค่าน้ำกร่อยให้ได้ เพราะว่าประชาชนที่เขาอยู่ปลายน้ำเนี่ยเขารอใช้น้ำกร่อย เอาน้ำไปทำอะไรครับการเพาะปลูกการเกษตรการทำนาอุปโภคบริโภคทำน้ำประปา บอกเลยว่าประโยชน์มหาศาลครับ นู่นนะเปิดจนสิ้นพฤษภา ก็คือเปิดรอฝน ประมาณพฤษภาก็ติดดินเลยนะครับ เพราะว่าน้ำไปแก้ดินเปรี้ยวลดค่าความเค็มของน้ำทะเล นี่คือความคิดของพระราชา รัชกาลที่ 9ครับสุดยอดครับ มองดีๆเห็นเขาใหญ่ไหมครับ เขาใหญ่อยู่ครับ นู่นลูกที่อยู่หลังสุดมีเสาเรดาร์อยู่ด้านบน สูงๆเห็นไหมครับเป็นเขาใหญ่ ข้ามเขาไปเนี่ยนึกภาพออกไหมครับเป็นปากช่องโบนันซ่าเขาใหญ่ ด้านล่างก็คือเขื่อนลำตะคอง อยู่ตรงนี้เอง เราเคยเห็นน้ำตกต้นน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนลำตะคองไหมครับ มีใครอยู่แถวโคราชอีสานนะครับ ต้นน้ำอะไรเข้าลำตะคองครับตอบ ต้นน้ำที่เข้าลำตะคองนะครับคือน้ำตกเหวสุวัต เหวสุวัตเข้าลำตะคองเหวนรกเข้าเขื่อนขุนด่านคนละฝั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำงานผมเองครับ เนี่ย โครงการของคนนี้ชลประทานอยู่ตรงไหนโครงการตั้งอยู่ด้านล่าง เนี่ยชลประทานนครนายก ตอนนี้ฝนตกอยู่แต่ว่าน้ำไม่เข้าเขื่อน ฝนตกมาเกือบอาทิตย์หนึ่งน้ำยังไม่เข้าเขื่อนเลยตกหน้าเขื่อนด้วยแต่น้ำยังไม่เข้า น้ำไปอยู่ไหนรู้ครับทำไมมันไม่เข้า ใครวิเคราะห์ได้เลยครับ ภูเขากับต้นไม้มันเอาน้ำไปก่อน ต้องรอให้มันอิ่ม ถ้าเกิดต้นไม้มันอิ่มเนี่ยทุกคนสังเกตเลยว่าต้นไม้มันจะเป็นสีดำเข้ม ตอนนี้มันตกเท่าไหร่อ่ะน้ำยังไม่มา ต้องตกเป็นเดือนถึงจะมีน้ำเข้าเขื่อน
สำหรับคลิปนี้เราขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกับช่องหัวฟู แฟมิลี่ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องหัวฟู แฟมิลี่ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปของเราค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ